เพื่อนพินทองบอกว่า อ่อมน้องงัวสู้กินเด้อว่าซั่นว่า อ่อมสู้กินละเด้อมากินได้อนี่ แซ่บแซ่บ อืม พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านสิเก็บผักอีเลิศไปอ่อมใส่น้องงัวเด้อพี่น้องเช้านี่ เดี๋ยวเราเก็บผักอีเลิศกันเก็บผักอีเลิศหรือว่าใบชะพูนะพี่น้อง ไปออมใส่น้องงัวเด้อพี่อันผู้ใหญ่บ้านได้น้องงัวมา อ่ะผู้ใดตีหมาพี่น้อง หมาเป็นหยัง ป้าพี่น้องฮะ เก็บผักอีเลิศพี่น้อง ไป ออมใส่น้องงัวแต่น้องงัวมาที่ออมแซ่บๆให้อัน สู่หมู่เจ้ากิน ไปออมกันเลยพี่น้อง พี่น้องนี่น้องงัวที่ข่อยได้มาจากตลาดนัดได้พี่น้องเด้อสำเนียสองร้อยพี่น้องอเจาะหนึ่งน้อยหน่อย แต่การได้อิ่มอยู่แล้วพี่น้องอยากกินโดนแล้ว ใส่เครื่องไปเลยพี่น้อง แล้วเขาจะเอาไปตั้งไฟก่อนเด้อพี่น้องนะ ไป กำลังเดือดเลยพี่น้อง ข่อยใส่มะเขือกับมะแขงน้ำเด้อ มะเขือกับมะเขือพวง อันนี้ผักที่เขาสิใส่พี่น้อง ใส่ผักอีเลิศพี่น้องผักอีเลิศไปเลย ผักหลายหลายพี่น้องเลย โคเลโคเลท่านผู้ชม ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบซับเรียบร้อยแล้วอ่อมน้องงัวพี่น้องผักหลายสิ่งหลายอย่างได้พี่น้องเดี๋ยวขอใส่อันเพิ่มความหอมหลายหลาย มีข้าวเหนียวพี่น้องอย่างเดียว ข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง กองข้าวหน่อยขาแม่คือเก่าพี่น้องมาแซ่บๆครับผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องก่อนจะไปแซ่บๆแล้วปันฝากพี่ๆน้องๆซอยเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องมาอ่อมน้องงัวอันนี้อันตามใจอัน เมนูจากเอ่อ เพื่อนพินทอง request มาได้พี่น้องเด้อ อืม จ้าพี่น้อง นี่พี่น้องลองว่า อืม หอม ใส่ผักแล้วหลาย ผักอีเลิศ อืม หากินยากเลยพี่น้องเนี่ย เพื่อนพินทองบอกว่า อ่อมน้องงัวสู้กินเด้อว่าสันว่า อ่อมสู้กินละเด้อมากินได้อนี่ แซ่บแซ่บ อืม โอ้ ให้บักเขือบักแข้ง ใบชะพู เรียกว่าผักอีเลือดพี่น้อง ต้นดอกหอมของกระชายเด้อ เพิ่มความแซ่บ อันนี้ไม่ยังมันพี่น้องเขาไม่รู้จัก อืมแซ่บ โอ้ กินไปแดดก็สิได้ไปพี่น้อง ใกล้จะใกล้จะเที่ยงแล้ว โอ้ แซ่บครับ อืม ฝูงบินตำ สามสิบกว่าปีแล้วพี่น้องไม่ได้กิน ค่อยๆกินแต่น้อยๆพุ่น โดนแล้วไม่ได้กิน นี่ พี่น้อง โอ้ แซ่บครับ หอมผักอีเลิศพี่น้อง หอมหมอเลยอุจุ พอดี พอได้อัน มาบ้วงหนึ่ง พออยู่ตลาดนัดพี่น้อง ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์นะผู้ใดยังบ่เคยกินก็คอมเมนต์มา หมูเจ้าออมใส่ผักคือข่อยบ่ เออแซ่บพี่น้อง แซ่บขัง ใบมะกรูดกินละ อืม แดดเริ่มได้แล้ว ฮ้อน คุณน้ำความพี่น้องจุก <laughs> คำใหญ่หลาย จะบอกอะไรมันพี่น้องคุณรู้จัก แซ่บ ตกมาตายใช่นี่ ให้กินเบียร์หน่อย <laughs> กินคือเก่า อืม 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 แซ่บๆไปหน่อย อืม พี่น้องมา กินไปอันย่ายกับแนบเบอร์หนาพี่น้อง มาบ้านย่ายอีกแล้วมันเนี่ย มันเนี่ยมาบ้านย่ายอยู่จันทบุรี ยายน้องหมูอ้วน หอมพี่น้องอัน น้องว่า แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่ามันเป็นส่วนใดของน้องว่าพี่น้อง พวกหนึ่งก็เอาพวกหน่อยมา พวกละสองร้อย เอาพวกใหญ่ๆกินบ่เบิดผู้เดียว แต่ว่าข่อยอัน แบ่งไว้ให้ทับทับพ่อกินแล้ว ก็เป็นกินเป็นทุกอย่างครับพ่อ พ่อน้องหมูอ้วน อืม บ่ได้กินโดนพี่น้องแซ่บแซ่บ อ่อม อ่อมเอง เฮ็ดกินเองแซ่บเองพี่น้อง นั่งกินใต้โฮมยังบุญเนี่ย <laughs> จืดยังบุญอ้าวฮ้อน แดดไล่แล้ว แดดไล่เขาแล้วพี่น้อง อืม จิ้มพอดีพี่น้องเบิร์ดพร้อม อืม อืม แซ่บ แซ่บหลาย ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมีเงินทองใส่หลายๆครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียในเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ไปก่อนเด้อครับเด้อพบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย